สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มเล่าเห็นในหลวงทรงรับฎีกาชาวบ้านยื่นให้ก่อนรับสั่งกำชับข้าราชบริพารถึงกระดาษใบเล็กสืบเนื่องจากในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตไม่ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝนเป็นเครื่องทรงฤดูหนาวถวายพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังจากนั้นได้เสด็จเยี่ยมราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททรงโบกพระหัตถ์แย้มพระสวนและมีพระราชปฏิสันถานกับราษฎรอย่างใกล้ชิดความปลื้มปิติยังคงกรุ่นในหัวใจของคนไทยแทบทุกคนอาทิผู้ใช้เฟซบุ๊กบรรณพัฒน์คำหนึ่งได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าในหลวงรับฎีกาจากคุณพี่ที่นั่งข้างๆซึ่งพี่ท่านนี้นั่งเขียนขณะรอเฝ้ารับเสด็จบนกระดาษขนาดเล็กไม่ใหญ่มากแต่เต็มหน้ากระดาษเมื่อในหลวงรับแล้วท่านทอดพระเนตรและทรงแย้มพระสวนนิดๆพร้อมกับทรงยื่นกระดาษแผ่นนั้นให้ข้าราชบริพารและรับสั่งกำชับว่านี่เก็บไว้ให้ดีอย่าให้หายนะถึงบ้านจะไปอ่านเก็บให้ดีบอกเลยตรงนี้ว่ารักพระองค์ท่านมากทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน แฮชแท็กใครไม่รักแต่เรารัก แฮชแท็กปกป้องสถาบันท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ